เศรษฐกิจไม่ดีแต่ทำไมพระเครื่องซื้อขายได้ตลอดอะครับ
พระเขาขายคนรวยไงคนรวยเขาไม่ได้ห่วงเศรษฐกิจ
อ่ะ
พระไม่ได้ เอาตรงนะพระไม่ได้มีเรื่องขายคนจนนะครับขายคนรวย เพราะว่ามันของเหลือกินเหลือใช้คนมีตังค์เขาซื้อ นะครับผมมีลูกค้ารวยๆเท่านั้นมันก็เลยสั่งทุกวันแต่ผมไม่มีพระขายเพราะพระหายาก
เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเหรอครับ
เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไงไม่แฝงก็ได้นี่พระนี่คือไว้ประดับบารมีของประดับบารมีก็ของเศรษฐีเล่น ถามว่าทำไมต้องดิ้นรนซื้อเพราะเขารวยไงเขามีเงินเป็นพันล้านเขาซื้อกระเป๋าใบละล้านก็ไม่เป็นไรไอเรามีเงินอยู่400จะดิ้นรนไปซื้อกระเป๋าใบละล้านน้ำหาเลยใช่ไหมเหมือนกัน ถ้าเราจนนะดูเฉยๆอย่าไปดิ้นรนซื้อเชื่อผมเถอะสมเด็จองค์เป็น10 ล้าน100 ล้าน นะยุให้ขายถ้าคุณมีขายเถอะมันจะได้ไปก่อร่างสร้างตัว นะเป็นช่วงของคนมีเงินถ้าคนมีเงินตอนนี้ลงมาช้อนเลย
ครับ
low season พระองค์ละ800,000ขายอยู่500,000พระองค์ละล้านขายอยู่700,000แบบเนี้ย พระองค์ละหมื่นเหลือ8,000แบบเนี้ยราคามัน drop ไป 20-10% น่ะ เอาตรงๆอ่ะเรื่องจริงๆอ่ะ แต่เรื่องลูกค้าเนี่ยมันเอานิยายไม่ได้เป็นอารมณ์มันอยากซื้อมันก็เด้งใส่แพงมันก็เอาเพราะมีตังค์ เรา อาชีพผมสนองกิเลสคนรวยคุณต้องเข้าใจนะครับเพราะมันหายากมันถึงได้แพงมากนะครับที่เรามีอยู่เราต้องตั้งสติก่อนแท้เปล่าวะแท้เปล่าวะนะครับถ้าแท้คุณได้เงินผมได้ตังค์ ไม่ต้องกลัวไม่ซื้อให้เอารองเท้าตบหน้านะครับถ้าแท้นะ ที่คุณเดินเช็คมาคนนั้นแท้คนนี้แท้นะแล้วมาถึงผมเนี่ยผมไปบอกคุณเกเนี่ยเอาเท้าตบหน้าเลย แท้คุณไม่ต้องกลัวหรอกเสื้อคุณขาดแน่มาบนห้างเนี่ยไม่ร้านผมก็ร้านคนนี้คุณเขาดึงให้อุตลุด มันหมายถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับไม่มีใครไม่ซื้อหรอก แต่ถ้าลวงให้คนนู้นดูไม่ซื้อคนนี้ให้ก็ไม่เอานั่นแหละเก๊แน่นอน